สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุกูสุคนครับ มาพบกับช่องเด็กน้อยสัมมาปีอีกคือเก่าครับ
ไปไหม
มื้อนี้ครับ
อ่ะพี่วานนำทางเลย
แก๊งเด็กน้อยสัมมาปีนะครับ มาเที่ยวตลาดถนนคนเดิน อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี อันซีนของจังหวัดเพิ่นครับ ก่อนอื่นก่อนเฮาสิไปแวะตลาดนะครับ กะไปกราบนมัสการขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่พญานาค อยู่ด้านหลังของวัดนะครับ ที่เฮาไปจอดรถอยู่นะครับ เอาเบิ่งแก๊งเด็กน้อยสัมมาปีครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่ผู้หูสุกูสุคนครับ มีทั้งน้องลิ้วโตะ อ้ายใหญ่สุดกะอ้ายโตเกียวครับ น้องผู้หญิงนั่นก็คือน้องยูโกะครับ สาวสวยแห่งหมู่บ้านนะครับ อ้าว เบิ่งครับ พร้อมด้วยผู้นำแก๊งเด็กน้อยสัมมาปีครับ นั่นก็คือ คุณย่าน้องธันวานั่นเองครับพี่น้อง ไปกันครับ ไปกราบนมัสการขอพรกันครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่เฮาได้ไปสัมผัสบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงเรียบร้อยนะครับ เฮาก็มาย่างเลาะเบิ่งตลาดถนนคนเดิน อำเภอเขมราฐครับพี่น้อง ป๊าดสินค้าครับพี่น้อง มีให้เลือกชม เลือกชิม เลือกรับประทาน โอ้ยหลากหลายครับพี่น้อง มีทั้งสินค้าไว้ใส่สอย เสื้อผ้า ของเล่นพุ่นน่ะ น้องยูโกะครับได้แนวหมุนจักจั่นหมุนครับ แมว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 หมุนเป็นบ่น้อต้องหมุนจั่งซี้ตั่ว เอาหมุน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 ว้ายหนูก็เล่นบ่เป็นดอกค่ะ โอ้ยเบิ่งครับร้านอาหารครับ ลูกชิ้นยืนกินจังหวัดอำนาจเจริญก็มาฮอดพี้ครับ นี่แหละครับไฮไลท์ของถนนคนเดินอำเภอเขมราฐครับ ก็คือการรำฟ้อนครับ สิมีอยู่ประมาณสองรอบครับ รอบแรกก็สิอยู่ประมาณหกโมงแลงครับ หรือสิบแปดนาฬิกา ป๊าดมีแต่ผู้งามๆฟ้อนเก่งๆครับ นี่เขาเอิ้นว่าเต้นบาสโลบครับ อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ยก อ้าว โอ้ย เป็นตาม่วน เป็นตาอันนี้ครับ มีแต่ผู้งามๆครับ ป๊าด โอ้ย เป็นตาอยากเต้นครับ มาเด้อพี่น้องครับ อำเภอเขมราฐครับ ติดกับฝั่งโขง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาครับ โอ้ย น้องธันวาครับ ยังบ่ทันกล้าครับ ลำสงสัยลำบ่เป็นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย ย่าธันวาคือเอาก่อนหมู่น้อนั่น เอ้า อ้า มาเอวดีคักแท้นั่น เอ้า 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 โยก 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 โอ้ยเนาะ เป็นตาเมื่อยคักแท้น่ะ เบิ่งครับ โอ้ยครับ หลายคู่หลายคนเพิ่นก็เข้าไปเต้นนำขบวนเพิ่นฟ้อนนะครับ ป๊า ม่วนตาหน่ายครับ นี่ครับ โอ้ย เมื่อยแล้วครับพี่น้อง มาย่างเลาะหาเบิ่งของอยากของกินกันดีกว่าครับ เบิ่งติล่ะครับ ในตลาดถนนคนเดิน มีอาหารเป็นตากินเป็นตาแซ่บคัก โอ้ย เลือกบ่ถูกครับ เอ้า เด็กน้อยสัมมะปี๋ของเรา คือบ่ลงย่างน้อนั่นน่ะ ป๊าด มาได้ขี่ม้าคักแท้ พู้นน่ะ ขนมโตเกียวครับ ขนมปู่เพิ่นเลยเด้อครับนั่น ของมักของชอบเพิ่นเลย เอ้า ย่ากับน้องยูโกะย่างซื้อหยังน้อนั่น โอ้ย หิวน้ำกันครับ ไป ย่างต่อ กะบับไก่ก็มี โอ้ย เอ้า แม่ใหญ่ โอ้ย นี่ครับ ขนมครกโบราณนะครับ เวลากินนะครับ ต้องโรยน้ำตาลก่อนนะครับ เพราะว่าสิบ่มีรสชาตินะครับ ก็คือจืดจืดมันมันข้นข้นนะครับ ต้องโรยน้ำตาลนะครับ สำหรับผู้ที่มักนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ มักแบบมันมันหอมหอมครับ นี่ครับ ข้าวจี่บ้านเราอีสานบ้านเราครับ น้องยูโกะ น้องริวโตะ โอ้ย ขออันหนึ่งนะครับ ขอบคุณหลายหลาย โอ้ย อยากได้สองอัน โอ้ย บ่ได้ดอกลูก กินบ่เบิดครับ โอ้ย ไปไปไป ไปอีกครับ ย่างต่อครับ โอ้ย สายหมอกสายไหม ขนมนมเนย โอ้ย ไป น้องยูโกะได้หยังน้อนั่น โอ้ย ได้ของเล่นก็อย่าฟ้าวย่างเลยตัวนั้น ย่าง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 ไปย่างไปไป โอ้ย โอ้ย ครับ สินค้าหลากหลายเสื้อผ้า อืมนะครับ ผ้าลายจุกคามก็งามงามครับพี่น้อง เฉากงเฉาก๊วยก็มี โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก อ้าว ปุ่นครับ ย่างมาไกลหนึ่งเลยครับพี่น้อง โอ้ย เป็นตาเมื่อยคักครับ โอ้ย ขอพักโดยการกินไอติมหลอด คิดฮอดสมัยเด็กน้อยเด้เนาะครับพี่น้อง อ้าว นี่ครับ ข้างกำแพงวัดเพิ่นก็วาดรูปให้เราเบิ่ง ก่อนกลับก็ได้ถ่ายรูปได้เบิ่งวิถีชีวิต เพิ่นวาดภาพวิถีชีวิตของชาวอีสาน ชาวอำเภอเขมราฐนะครับ อ้า มางามคัก อ้าว น้องธันวาเบิ่งไว้ อ้าว เบิ่ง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 หลังจากที่เดินตลาดแล้วนะครับ ก็มาเบิ่งบรรยากาศ สองฝั่งริมฝั่งโขงครับ บรรยากาศแดนสนธยา ท้องฟ้าสีส้มๆ ท้องน้ำก็สีเหลืองๆ โอ้ย งามครับพี่น้องครับ ได้บรรยากาศหลายๆครับ อ้าว เบิ่งก่อนครับพี่น้อง นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับ
ยิ้มกันหน่อยยิ้มแปลงร่าง
แก๊งเด็กน้อยสัมมปี ก็ต้องขอบคุณทุกการรับชม การกดไลค์และการติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กน้อยสัมมปีกันเด้อครับ สวัสดีครับ